สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ กำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่ครับผม นี่มีลูกน้อยมาซอยเฮ็ดด้วยครับ มาให้กำลังใจครับ นี่ละ มาช่วยป๊าป๊าทำกับข้าว เอ้ย นี่เด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ เฮ็ดหมูทอดอยู่ครับ แซ่บๆ ครับผม มีทั้งหมูมีทั้งเนื้อนะครับ มื้อนี้จะทอดเนื้อทั้งเนื้อทั้งหมูครับผม มีลูกตาล แม่ สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะใหม่
สวัสดีค่ะใหม่เร็ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะใหม่ก่อนเร็วๆโชว์
สวัสดีค่ะ
โชว์ โชว์
โชว์หน่อยเร็ว โอ้ ไม่โชว์เหรอลูก โอเค โอเค ไม่โชว์ ไม่โชว์ นี่เด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับผม กำลังจะลงมือทอดแล้วล่ะครับผม กำลังใส่เครื่องอยู่ครับ แบบสไตล์บ่าวนิดเด้อครับผม ไหนจ้าจ้าเนี่ย เอา จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เออ สวัสดีค่ะ จ้า เออ มาจ้าแล้วก็พอ ครับ ลงมือทอดแล้วเด้อครับผม ทอดเนื้อนะครับ ทอดเนื้อก่อน ทอดเนื้อ นัวก่อนนะครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณครับผม